ทำไมเราถึงทำผิดกฎบ่อย รู้ไหมครับ หนึ่งละ เราไม่รู้ไง คือความอยากได้ อยากได้แบบไหนครับ อยากได้ยอดวิว อยากได้ผู้ติดตาม พอมาถึงแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเราผิดอะไร ถูกต้องไหม นั่นแหละครับ คือบางสิ่งบางอย่าง คือบางคนนะครับ คือเข้าใจอยู่ว่าอยากได้ยอดวิว อยากได้ผู้ติดตามที่เยอะ อยากมีคนดูคลิปเรา นั่นแหละครับ คือบางสิ่งบางอย่าง ผมอธิบายไปตลอดว่า เราต้องเข้าใจหน่อยว่าถ้าเราอยากสร้างรายได้นะครับ ไม่ว่าคุณอยากได้เร็วหรืออยากได้ช้า แต่คุณต้องมีข้อกำหนดของเราว่า โอเคละ ฉันต้องทำแบบนี้นะ ฉันต้องกำหนดเป้าอย่างนี้นะ ถ้าเราแบบทำแบบนี้ มันก็จะเป็นกิจลักษณะ แต่บางคนคือเข้าใจอยู่ว่าทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ฉันไม่หวังอะไร แต่ได้ก็ดี แต่พอเราได้ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมาทำคลิปใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่อยากเสียเวลา ถูกต้องไหม นั่นแหละครับ คือบางคนนะมือใหม่ ผมแนะนำจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะถ่ายแล้วก็ถ่ายนะ แต่สุดท้ายเราก็ต้อง มาทำเป็นกิจลักษณะเหมือนเดิม นั่นแหละครับ อันนี้คือเป็นที่มาจริงๆในตั้งแต่เดือน 2 เดือนก่อน ที่กำลังฮิตกันที่บอกว่าทำคลิปเรียวได้เงิน ทำคลิปเรียวได้เงินนะครับ มันมีคนทักมาหาผมบอกว่า แล้วก็คอมเมนต์นะครับ บอกว่า คลิปแบบนี้ นะครับ ทำถ่ายแบบบ้านๆ กินแบบบ้านๆ ยังไงก็ไม่ได้ตังค์ ยังไงก็ไม่ดัง คือเข้าใจเพื่อนๆต้องเข้าใจเลยนะว่า ความรู้สึก นะครับ ความรู้สึกคนทำแล้วก็คนพูดเนี่ย นะครับ ให้เพื่อนๆรับความรู้สึกไว้เลยว่า ถ้าเราจะเปิดสร้างรายได้เนี่ย เราต้องยอมรับในที่นี้หมายถึงว่ายอมรับในสิ่งที่เราทำ เพราะเราอยากได้ แต่เราอย่าไปรับความรู้สึกคนอื่น มาเป็นกระทบ มากระทบต่อจิตใจเราที่เราจะทำเพจ นะครับ เราอย่าเอาปัญหาแค่เรื่องเล็กๆนะครับ มาสะกิดใจเราให้รู้ว่า ฉันไม่อยากทำ ฉันไม่อยากนู่นนี่นั่น คือเรามองเป้าหมายเลยว่า กำลังใจอ่ะ ถ้าไม่มีใครให้กำลังใจ คือกำลังใจเราคนเดียวนะ เราก็ค่อยทำ นะครับ ทำไปทุกวันทุกวัน ไม่มีใครดูไม่เป็นไร นะครับ แรกๆก็จะประมาณนี้ ขนาดผมเองนะครับ ผมตั้งใจทำคลิปทุกวันเพื่อจะมาถ่ายทอด เพิ่มองค์ความรู้ให้กับเพื่อนๆเนี่ย ผมไลฟ์สดทุกวันใน Facebook เนี่ย วันละ3คนเอง นะครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าขอแต่ผมคือให้ไลฟ์สด ถ้าเขาไม่มีเวลาดูในช่วงนั้น เขาอาจจะดูย้อนหลัง นั่นแหละครับ เพื่อนๆ ผมเลยบอกเสมอว่าคลิปหนึ่งเนี่ยมันมีประโยชน์ แล้วก็มันทำเงินให้เราที่สุด นั่นแหละครับ ตรงตั้งใจทำนะครับ เพื่อนๆ อันนี้แหละคือทำไมเราถึงอยาก คือเวลาทำไมเราถึงทำผิดกฎ นะครับ ทำผิดกฎแล้วปุ๊บมันก็ยังไม่ผ่าน เราก็ต้องมาตามแก้แบบนี้แหละ ทุกวัน ทุกวันเนี่ย เพราะความอยากได้ผ่านเร็วๆ อยากได้ผ่านเร็วๆอยากได้ตั้งค่าเร็วๆพอเราได้ตั้งค่าเนี่ยอย่าลืมนะพอเราได้ตั้งค่าเราต้องมานั่งไล่ใหม่คือมานั่งพิจารณาในคลิปเรา ทำยังไงนะถึงจะ คลิปเนี้ยจะได้ทำเหรียญได้ มันจะเป็นแต่ละ ขั้นตอนแบบนี้นะเพื่อนๆสมมุติว่าเราได้ตั้งค่า เราก็ต้อง มาลงคลิปที่แบบให้มีคุณภาพและทำเหรียญได้และเพื่อนๆจะรู้เลยว่าพอได้ตั้งค่าแล้วคนเนี่ยจะดูยาก และการเข้าถึงมันจะยากมากขึ้น ไม่ใช่แต่ตอนที่ยังไม่เปิดสร้างรายได้นะมันคนละต่างมันคนละส่วนกันเลยเพื่อนๆลองดูนะครับมันจะเป็นแบบระดับแบบเนี้ย พอเราได้ตั้งค่าแล้วปุ๊บพอเหรียญไม่เข้าเราก็จะมีความ ที่แตกต่างหมายว่าฉันต้องพัฒนาคลิป ฉันต้องทำคอนเทนต์ที่แบบให้มีคนดูเยอะที่สุดให้มียอดวิวเยอะที่สุดถึงจะได้เหรียญ อันนี้แหละคือมันเป็นแต่ละระดับ เรามาดูที่บอกว่าทำไม รู้ไหมว่าทำไมเราถึงทำผิดกฎนี่แหละ มันเป็นที่มาแบบว่ารู้ไหมว่าเราทำไมถึงทำผิดกฎ เพราะสิ่งที่เราไม่รู้ไง นะครับเราอยากสร้างรายได้ได้เร็วเราอยากได้เครื่องมือได้เร็ว นะครับพอเราไม่รู้ไงเราก็ไปใส่เพลงอย่างเงี้ย นะครับพอใส่เพลงปุ๊บได้คลิป เป็นล้านวิว ฉันก็ไม่อยากลบ ถูกต้องไหม ฉันก็รออยู่เงี้ยฉันก็ไปถามคนอื่นไปเรื่อยไปเรื่อยว่า ทำยังไงถึงจะเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ทำยังไงฉันถึงยังไม่ได้ตั้งค่าเรียวสักที ทั้งที่ คนอื่นเขาก็แนะนำ ให้ไปลบ นั่นแหละครับเพื่อนๆผมบอกเลยนะมือใหม่จริงๆคือทักมาหาผมนี่แหละว่า หนูไม่อยากลบคลิปนี้แต่เราบอกเลยแล้วว่าไปลบพอเราเช็คหลังบ้านให้แต่เขาก็ไปลบ อย่าลืมเลยนะว่าถ้าคุณได้แบบนี้ นะครับในสมมติว่าได้ล้านวิวแต่คุณเอาเพลงคนอื่นมาใส่เนี่ยคุณยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ คุณก็จะอยู่อย่างนั้นแหละถ้าคุณไปลบคุณก็จะได้แต่ผู้ติดตามเพราะว่าคนดูทุกวันไง นะครับยอดวิวก็เพิ่มขึ้นทุกวัน คุณก็ไปอย่างเงี้ยคุณลงคลิปไปเรื่อยๆคุณก็ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้หรอก คุณก็ได้แต่ผู้ติดตามกับยอดวิวแค่นั้นเอง แต่รายได้ก็ยังไม่มีนี่แหละคือมันเป็นที่มาแบบนี้และในกรณีหนึ่งคือ เราลงในคลิปยาวทีเนี้ย นะครับ คือเราไม่รู้อะไรจะถ่ายเนาะบางคนคือแบบว่าต้องเข้าใจเราว่าลงคลิปนะเช้าเที่ยงเย็น ลงคลิปนะเช้าเที่ยงเย็นพอลงไปแล้วทีเนี้ย คือเราไม่มีอะไรจะถ่ายนะเราก็ไปถ่ายงานบุญงานบวชในช่วงนี้นะเทศกาลนี้นะครับ อาจจะมีเสียงเพลงรถแห่เข้ามาอย่างเงี้ยเจอละ เริ่มละอันนี้คือมันเป็นที่มาจริงๆนะ นี่แหละครับคือเราไม่รู้ไง เราต้องศึกษาดีๆนะว่ามันใช้ได้ไหมมันไม่ได้อะเพื่อนๆ คือบางสิ่งบางอย่างคือเพลงในที่เราจะใส่ใน Facebook เนี่ย ในการสร้างรายได้เนี่ยคือ Facebook เขาจะ จะเข้มงวดมาก ในเรื่องเสียงเพลงนะครับ ไม่เหมือนกับแพลตฟอร์มอื่นนะ ฉะนั้นแล้วคือเราต้องไตร่ตรองดีๆในการใส่เพลงในวิดีโอ นั่นแหละครับ เพลงที่ถูกลิขสิทธิ์ก็มีนะครับ เพลงที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์ก็มี นั่นแหละครับ เราต้องเลือกดูดีๆ นั่นแหละครับ มันคือเนี้ยมันเป็นที่มาแบบนี้นะครับ บางคนแล้วทีเนี้ย พอโพสต์ไป นะครับ หาไม่เจอว่าเราทำผิดอะไร นะครับ นี่แหละคือบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้จริงๆ เพราะสมมุติว่าเราไปคอมเมนต์เนี่ย เราไปคอมเมนต์1 2 3 4เนี่ย นะครับ พอคอมเมนต์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มาแจ้งเตือนเราว่าเราผิด บางอย่างคือเขาอาจจะลบอัตโนมัติไปเลย นะครับ คือในเคสเนี้ยผมยกตัวอย่างคือเขาติดแดงนะติดแดงสถานะโปรไฟล์ เขาบอกว่าเขาไปละเมิดคือการใช้คำรุนแรงเขาไปคอมเมนต์ พิมพ์คำว่าระเบิด มันก็ขึ้นมามันก็ตึ้งเลยทีเดียวคือมันลบอัตโนมัติอันนี้แหละคือบางสิ่งบางอย่างคือการใช้คำรุนแรงการใช้ถ้อยคำเนี่ย นะครับ Facebook เขาจะละเอียดอ่อนมากนั่นแหละครับเพื่อนๆอันนี้คือบางสิ่งบางอย่างพอเราแบบ ไปดูไลฟ์สดคนอื่นไปคอมเมนต์คนอื่นไปด่าคนอื่นเนี่ย คือบางสิ่งบางอย่างเราทำไปแล้วคือเราไม่รู้ไง อย่าลืมนะว่า ถ้าเราทำไปแล้วถ้าเราแชร์ไปแล้วเนี่ยถ้าแชร์อะไรที่ผิดกฎคนอื่นนะสมมุติเราก็จะพ่วงผิดไปด้วยฉะนั้นแล้วคือเราต้องดูดีๆนั่นแหละครับบางคนว่าฉันผิดอะไรเหรอ ฉันทำผิดอะไรอย่างเงี้ย เราต้องดูดีๆนะครับเพื่อนๆนี่แหละคือเนี่ยมันเป็นที่มาแบบว่าฉัน ทำผิดอะไร นะครับนั่นแหละครับเราต้องไปดูดีๆในคลิปนั้นนะคลิปนั้นมันจะบอกอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละครับในสตอรี่ก็เหมือนกัน นะครับเราต้องไปไล่ดูดีๆอันนี้แหละคือที่มาคือแบบว่า ทำไมเราถึงทำผิดกฎ นั่นแหละครับเพื่อนๆลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ